อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้มา ฉีดวัคซีนครับทีมงาน
วัคซีนเข็มสอง
ไอซะ เข็มที่สอง เพิ่นว่าคือสิ บ่ทันได้ได้ฉีดที่จังใดนี่ที่ประมาณจังหน่อยพุ่นล่ะไปติดต่ออยู่ ไปติดต่อนายจ้างไปติดต่อเพิ่นพามาจังหน่อยก็ สิได้ฉีดอะ
ฉีดยาพี่น้องเข็มสองครับ
They don't need to write anything. No need to write. Yeah. Only ticket. Yeah, they give the ticket. Ticket and passport, that's all. ใช่ไหม Ticket.
I will take care
เอาแต่อันนี้ก็พอ
The first. Oh, oh, okay.
จากคนหลายเนาะ
วัคซีนเข็มแรกเมื่อวันที่สี่ เพราะว่าเพราะว่ามันจะมีคนได้วันที่สี่กับวันที่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยถ้าพี่ได้วันที่สิบเอ็ดวันนี้ก็ฉีดไม่ได้ ถ้าได้วัน
จ้าจ้า
ไม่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 
บรรยากาศมาฉีดยาครับพี่น้องฉีดยาฉีดวัคซีนเข็มสองครับผม ฮาเซว่า พี่น้องมาหลายครับผมทั้งเวียดนามลาวนักศึกษา พามายังเกาะ
เออฉีดวัคซีนครับมื้อนี้เข็มที่สองรอบที่สอง <laughs> นี่ผ่านไปผ่านมา
มาแปดโมงลบเมื่อก่อน
กลับมาแปดโมงแล้วก็ลบเมื่อรอบนึงแล้วก็มาเก้าโมงไหม มาบัดที่นี่ก็นั่งทาบัดนี้คือสิเป็นทางการแล้วล่ะบัดนี้ก็ได้ คนงานก็หลายพี่น้องมื้อนี้ ผู้พระเจ้ามาทาแล้วก็หลาย มาทาหลายแล้ว นี่ฉีดแล้วแล้วก็สิได้ไปเก็บแตงโมคือเก่าหั่นล่ะบัดนี้เก็บแตงโมคือเก่า
พ่อใหญ่รักเมื่อก่อนแล้วผม
พ่อใหญ่รักเมื่อก่อนแล้วเด้อ
<laughs>
อ้าว จังได๋ซั่นเอาสิเมื่อได้ จังได๋ก็มา
ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงรอเวลาครับรอเวลาก็ เซลฟี่กันก่อนนะครับ <laughs> เซลฟี่กันถ่ายรูปถ่ายยังกัน บรรยากาศพี่น้องว่าไรพี่น้อง เราวัคซีนเข็มสองครับผม ยังรอเจ้าหน้าที่อยู่ครับว่าท่านได้เปิดครับ ยังว่าท่านได้มาเลย ชานทั่วกันมาพี่น้องชานทั่วกันมาคุณ เมื่อแล้วชานทั่วมาจากอิหร่าน <laughs> ชาอุดร
เออหน้ามดนี่ไหม
มากับจาเม่นครับวันนี้จาเม่น จาเม่นวินเทจ ก็คือบูได้ปะ ฉีดวัคซีนเข็มสองพี่น้องยืนยันว่ามาฉีดวัคซีนเข็มสองครับผม ชานทั่วสี่จุดเจ็ดมันเดี๋ยวไปพูดเดี๋ยว หมาใหญ่พี่น้องหมาใหญ่ พาหมามาฉีดวัคซีนน้ำว่าเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล
อุ้ยเขาบอกให้เตรียมให้พร้อมตูนมันยื่นฟัง เปล่าจะเดินหนี เขาบอกว่าเตรียมให้พร้อม เอาไม่ใช่ แทงกันรถเสื้อเลย แห้งค่าเสียรถ
บรรยากาศเริ่มต่อคิวต่อแถวครับพี่น้อง
เริ่มรันแล้วครับเริ่มรันแล้ว
เริ่มรันแล้วเริ่มรันแล้ว แต่ว่าใช่บรรยายจังหน่อยนะ
กำลังที่ได้ฉีดแล้วครับเริ่มรันแล้วพากัน มาสองรอบแล้วมั้ยนี่ เขาเปิดสามโมงซะ
ครับผม
นี่ก็สี่โมงเช้าแล้วยังไม่ทันได้ฉีด
ทักทายไอ้เราเนี่ยนี่ไอ้เราอยู่ฟาร์มไหนครับ
อัพเนอร์ครับผม
อ๋อไอ้เลยอยู่อัพเนี่ยนี่ครับผม
ปลาลนปลาลน
ปลาลนตี
ทีมงานอัพเนอร์มาหาคน
ทีมงานอัพเนี่ยตัวเนี้ย
มาเบิดห้าคน
คือว่าอ่อนจ้าต้อมมานำเนี่ยจ้าต้อมบ่ฉีดอีกหรอวะ
แล้วฉีดวันที่สิบเอ็ด
เข็ม เข็มแรกบ่ฉีด
<laughs> เหลืองเนาะ ยอดว่าเจ <laughs> ใส่เสียง ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้ได้ฉีดแล้ว
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้สิได้ฉีดแล้ววัคซีนนะเตรียมแขนเตรียมแขน
ใกล้ได้ขึ้นเขียงแล้ว
หลังจากฉีดวัคซีนออกมาแล้วก็รอนะครับรอ เดี๋ยวนายจ้างจะเอารถมาครับเนาะครับเขาปลาแตงโมก็พี่น้องมาเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
เอาทักทายสักก่อนนี่จะเฝ้าเนี่ยไป
ได้บัดนี้เมืองยายใด
ครับสวัสดีครับกิน
ไกลไหน
เมืองยายใด
น้ำหัวกระฉีดยาแล้วหัวก็เอาออกมามาหัน
เมืองยายใดบัดนี้
กินน้ำแล้ว
เป็นไงครับเจ็บบ่เจ็บ
พักผ่อนนั่งถ่านั่งถ่า
นั่งนั่งนั่งข้างหลังมันยังม่วนนั่น
ก็บังหันวะ
บ่เก็บครับบ่เก็บตอนนี้ยังบ่เก็บมือมืออื่นพุ่นละที่จังสิเก็บ
โอ้รอลูก รอลูก
บอกเมียส่งกางเกงสร้างมาให้วะ
ยายเดือนต้นน่ะ
นั่งถ่ารถนั่งถ่ารถครับ
นะ
แล้วเบิ่งแล้วบ่เห็นหน้า
แบบเดียวกันเลย
เข้าสวนมาแตงโมก็
เดี๋ยวรถกันจะมาครับครับเขาจองแตงโมเก่าเก็บแตงโมท่านแล้วจะไปเก็บแตงโมอีกสองเฮาแล้วก็จัง
ยายเดือนต้นน่ะ
ซื้อสามขอบเอาตัว
ที่เขาแพ็ค เอาแตงโม
โอ้ของผมจากศูนย์เลยดิ
ก็สิแจ้งนำมื้อนี้ก็พุ่นละค่ำพุ่นละเด้มื้อนี้
เกงน่ะ
โอเคครับผม
ครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับฉีดมาแล้ว
ความรู้สึกเอ่อ จะโอเคอยู่
ก็โอเคอยู่แล้ววะ
ตอนนี้ยังไม่เจ็บแต่ว่า
เอาเบิ่งมือแรง
มื้ออื่นเช้าจังสิรู้
ไปเห็นงานต่อป่ะครับเนี่ย
มื้อเช้า ไปครับไปกันเขาลงแพ็คเขาลงแพ็คคือเขาครับ
อ๋อ
แพ็กมะเขือ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับครับครับ
เรียบร้อยพี่น้องจัดไปแล้วหนึ่งเข็มนะครับผม วันนี้ก็ว่าฉีดยาฉีดวัคซีนนะครับเนาะ ผมมีอย่างหลายพี่น้อง เอ็ดคลิปให้เบิ้งนะครับภาพบรรยากาศนะครับผม สำหรับคลิปนี้หนุ่มไทยกับศิลาไปซ้ำนี่แหละครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าโอกาสเหมาะๆค่อยว่ากันเนาะครับเนาะ ลาไปซ้ำนี่ครับสวัสดีครับผม